ใครอะ ข้างล่างเต้นดีนะขึ้นมาเต้นข้างบนสิ
น้องมาทำงานเหรอ อะไรนะ
อะไรนะ ใครนะ
มาทำงานเหรอลูก ฝากจับขาพี่บอลด้วย อย่าจับแค่ขาถ้าถ้าขึ้นมาแล้วอย่าจับแค่ขาลูก
ระวังระวัง ระวังเลยขาเนอะ
เชิญครับ
เลยขามันจะไปเจอคาราโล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  โอ้ยเจ็บคอ <coughs> มายัง ตอนนี้วัยรุ่นผู้ชายสามหกคนผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสองผู้ชายหก มันดูจะไม่ลงตัวสนใจแดนเซอร์พี่สองคนลงไปมั่วไหมลูก อ้าวใครวะอ๋อ
มานี่อ๋อตายแล้ว เก็บเก็บพี่เดิน
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับไปฝั่ง โอ
อ่าตลกนะเดินตลกนะ
้ เชิญครับ ไปเลยลูกไป
อย่างนี้แหละแรกๆก็เดินอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งโอ้ย
ไปโดนไปโดนอะไรมาพี่อย่างนั้นอะ
อะไรนะ
ไปโดนอะไรอะ
จะให้ผมพูดว่าโดน คุณป๊อปปี้ บ้าบอ อันนี้คือสาวเลียเพียไอ้เชียร์เบียร์
พี่เชียร์ดี
เชียร์เบียร์ใช่ไหมลูกเชียร์เบียร์ใช่ไหม
ทำไมเขาขึ้นมาคนเดียวอ่ะ
อันนี้ไปเยี่ยวเหรอครับ ไอ้นะ ไปกับหนูไหมล่ะ กระดาษทิชชู่ใช้แล้วอย่าทิ้งนะ เก็บมาให้พี่เดี๋ยวพี่จะบีบใส่คอพี่ จับเวลานะครับถ้าห้านาทีคือเยี่ยว
หลังจากนั้น
สิบนาทีคือขี้นะครับ
พี่เอามาคนเดียวอาจจะแบบเขินป่ะ เอาเพื่อนมาด้วยไหม คือถามว่าเอาเพื่อนหนูได้ไหม เอาได้นะ
เอาได้ป่ะ
น้องป๊อปครับ
เอาเพื่อนได้ป่ะ
น้องป๊อปครับ
เอาเพื่อนได้ไหม ได้ป่ะ
ได้
แล้วหนูเอาได้ป่ะ
แล้วแต่พี่เลย
ไปแล้วเพื่อนเพื่อนเดินหนีไปไหน เสื้อขาวเหมือนกันเหรอ
ถ้ากล้าขึ้นมาถ้ากล้าขึ้นมา
อ่ะเดินเดิน
ไอ้กล้าเว้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ยมาแล้วเชิญครับ
Stop ชื่อน้องอะไรลูก
หนูเล็กค่ะ
ฮะ
หนูเล็กค่ะ
หนูเล็ก ฟันเหลืองมากเลยลูกใช้ยาสีฟันเอ้ยพี่มียาสีฟันจำหน่าย หยอกหยอกหยอก สวัสดีครับ ไอ้ยา ผิดที่ฉันนั้นเจอไม้งามยามเมื่อความของฉันผิดไอ้นะ ขอถ่ายรูป น้องมาถ่ายตอนนี้พี่กำลังอยู่อะไรเห็นไหมเนะฮะ อ้าวถ่ายถ่ายรูปมา ได้ลูก ลูกใคร มากับชื่ออะไรครับ
ไม่ค่ะ
ไอ้นะ
ไม่
น้องไม้ ไม้อะไรไม้แตกปล่อยหรืออะไร
มันก็แตกปลายไปนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องใช้ครีมนวด
อ๋อ
แหมรู้เหรออะไรอะฮะ ฉันจะไม่ได้แปลความหมายเลย น้องไม้อายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ มากับใครครับ แฟนมาไหมครับ
เป็นกาดอยู่
เป็นกาดลงไปลงไปโดนแล้วไป เป็นเมียกาด แล้วกาดที่เนี่ยเขามีกระบองไหม มีกระบองไหมลูก
มี
มี ยาวไหมกระบองยาวไหม
ยาวกว่าพี่อะ
อะไรนะ
ยาวกว่าพี่
พี่ไม่ได้พกกระบองพี่พกปืนจุดสองห้าเจ็ดลูก พี่ไม่เอากระบองยัดพี่เอาปืนยิงปั้ม แหนยาวกว่าพี่ไปเรียกผัวดูว่าเปิดที่อะ
จริงนะ
ไปนะ
ใหญ่นะ
อ่ะใหญ่เอางี้ดีกว่าเคยแบบเอาแบบเอา หนูพี่บอกเลยพี่จังไรกว่าที่หนูคิดเลยพี่บอกให้ ไอ้แจ๊คไอ้ตั๊กยังไม่ได้ขึ้นความจังไรของพี่เลยนะพี่บอกให้ ไปนะ
เป็นผี
โทษนะแล้วเวลาหนูโดนเข้าไปหนูไม่แบบ
เสียงอะไรอ่ะ แน่แน่
รู้เหรออะไรอ่ะ มีไหมเคยมีไหม เอาเขินเขิน เคยไหมเคยเหรอเคยลงสวนไหมเอาจริงเคยลงสวนไหม หนู
ตัวเล็ก
หนูเล็กมีแฟนยังลูก แฟนแฟนทำอะไรครับ
นั่นน่ะ
แฟนชื่ออะไรลูก
ชื่อโอค่ะ
น้องโอ คบกันมานานหรือยัง
หกปี
หกปีทุกวันไหมทุกวันไหมกับแฟน ฮะ เกือบทุกวันล่าสุดล่าสุดเมื่อไหร่เอาตรงๆถ้าโกหกขอให้บ้านไฟไหม้
อืม
ล่าสุด
เมื่อวันหยุดวันจันทร์ค่ะ
โอ้ขยันทำงานมากเลยนะโอ้
คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับนั่นนี่คือรายการเจาะจิ๋มนะครับผม
เจาะใจ
เจาะใจนั้นดูสัญญา ล่าสุดเมื่อไหร่ครับน้องไมค์
เมื่อเย็น
โห เฮ้ยนายแล้วนายมายืนเป็นกาดนายไม่ขาอ่อนเหรอวะ
อ่าคนนั้นคนนั้นคนนั้น
ที่ส่องไฟใช่ป่ะ เฮ้ยนายไม่เย็นนายเพิ่งสร้างมันมา โอ้ถือว่าไอสัตว์ฝนแม่งตก นานไหมแต่ละครั้งนานไหม เอ้าจะไปเขินเมื่อกี้ปากเก่งดีนะ นานไหม
ก็นาน
ประมาณกี่นาที อ่ะถามอีกทีอ่ะคำถามสุดท้ายเลย เลียไหม ฮะ
ใจเย็น
โอ้ย
นี่คอนเสิร์ตจริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยเริ่มมีอารมณ์แล้วกู รู้จักกันมาก่อนไหมลูก ไม่รู้จักเอางี้เต้นแข่งกันเลยดูว่าใครเอวดีกว่ากัน นะ
เอาคนไหนก่อน
คิดว่าเพื่อนเต้นดีไหม หนูสู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้นะเอาหมวกเอาหมวกอย่าบังหน้า ลุยฮะฮะ
เอาแนวไหน
เอาแนวไหน ในทุกแนวอย่าปากเก่งเนาะ อ่า
หนูเต้นแนวนี้ได้ไหมลูกเต้นแนว outdoor ได้ไหมครับ เต้นแนว outdoor outdoor คืออะไร
เอาดอนอกสถานที่ได้ป่ะ ดนตรีมาลุยหนูเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูเล็กลูกหนูเล็ก ไม่รอสักครู่ รอสักครู่ อันแน่เข้าหลังเดี๋ยวเข้ามั่งอย่าร้องนะ มีแค่กระบองพี่ไม่กลัวหรอกน้อง ดนตรีมา แนวโคโยตี้ น้องเคยเห็นไหมพิตตี้ล้างรถน้องเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมพิตตี้ล้างรถ บ๊อบบี้มาเป็นรถดิ เป็นรถ
ขยับได้ไหมรถเนี่ย
รถต้องนั่งลง
อ้าว นั่งท่าดีๆนะ
นั่งลง เย้ รถเฮียอะไรหงายท้อง ไอเวรก็เจอคันเกียร์หรอก นั่นแหละเฉียบนะ
เนี่ย นั่งลงเหรอ
นั่งลงรถต้องนั่งลง
นั่งลง
เป็นรถ
เป็นรถน้องขี่หลังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวอย่างไอ้เน่ง
อ่ะ อ่ะพี่เน่ง
เน่งมาดิมาเป็นรถดิ เป็นรถนั่งลง โอเค เดี๋ยวหนูก่อนเลยหนู หนูจะทำอะไรก็ได้ล้างรถ ล้าง แล้วก็ถู แล้วก็โชว์แบบเซ็กซี่ จะตื่นเต้นเฮียอะไรเนี่ย
ตื่นเต้นเฮียอะไรมึงเหยียบมือ
อ๋อ คุณดูชอบ
โอ้โห โอ้ดูนะโอ้ดูนะ โอ้ดูนะ
น้องอย่าให้น้อยหน้าเขา เมื่อกี้เขาแค่เอาเสื้อเช็ด อะไรนะ อืม เขาไม่ได้แกว่งเท้าหาเสี้ยนอีนี่แกว่งหอยหาหำ บอกได้คำเดียว นั่งลง เป็นรถน้องลูบไล้ล้างรถดนตรีมา ไอ้ที่คนดูกำลังสวนเสเฮฮา ทำไมอ่ะ
ไหนบอกล้างรถไงนี่มึงมาอาบน้ำหมาเหรอ
มึงก็พูดไปคิดหมาเฮียมีก็บอกให้แมวผม มึงอาบน้ำก็ต้องเทน้ำล้างรถ ละหลบไปเลยหลบไปเลยคาย แค่นี้บ่นเอางี้บ๊อบบี้ยืนเป็นสาวโคโยตี้ หนูลูบไล้ให้เต็มที่ ดนตรีมา
ไปแล้วเสื้อกู อีอีนี่ก็เกลียดเลยหัวนมกู
ทำไมอ่ะ
แล้วสะดุ้ง โอ้โอ้พี่ขอโทษนะ
ไอ้เหี้ย ตอนตอนคุณสะดุ้งคุณรู้ตัวไหมบ๊อบบี้
ยังไงฮะ
หน้าอากงอยู่แล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีสมาธิ
โอ้เดี๋ยวขอ ขอสักคืนได้ไหม ขอแบบไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้สักคืนได้ไหม พี่ให้ชั่วโมงพันห้า ห้าร้อยพอ
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
ไปเดี๋ยวนี้
น้องพี่บอกเลยไปกับบ๊อบบี้กลับมาน้องจะเหมือนขนมปังแลบลิ้นเคยเห็นไหม ไส้ปลิ้นลูก
คนก่อนคนก่อนหน้านี้โหนกแตก
ผมต้องชื่นชมกับคุณไหม น้องไมค์ กับพี่เลย พร้อมไหม ฮะ ไปนะ
แนวไหนก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดนี่ตาแดงดูดอะไรมาปะเนี่ย ตาเป็นนกกระปูดเชฟไปคุณ นี่แขกเขาเมาเฮียอะไรเขายืนบนเก้าอี้นะฮะ อ๋อพี่อ๋อถ่ายรูปโอเคขอโทษครับพี่ นี่ว่ายี่ห้ออะไรเฮียยืนบนเก้าอี้ อ่าสบายครับท่านครับ นี่เป็นธรรมดาแล้วนี่ตากล้องเรา นี่
ยังไงยังไงจ๊ะ
พี่เบนซ์ตากล้อง
ครับ
ถ่ายทุกที่ถ่ายรูปจะตามถ่ายเราทุกที่อยู่ในวง
ปึ๊บปึ๊บ
เที่ยวกะหรี่ทุกที่ก็ได้ครับ เขินเขิน
ก็พูดเรื่องจริงแหละ
คืออันนี้เล่าสู่กันฟัง เข้าเซเว่น ผมก็ซื้อของอยู่ shelf หนึ่งไอ้กำลังเช็คบิลใช่ไหมฮะเขาก็อยู่อีกเคาน์เตอร์หนึ่ง แอบซื้อถุงยาง แอบซื้อถุงอันนี้ครับผมโกหกสาบานต่อหน้าไฟ ซื้อถุงยางฮะ กลัวผมเห็นเอาขนมปังบัง ไอ้ผู้ชายเที่ยวเราไม่ว่าหรอกแต่คือเขินไงเอาเอาขนมปังบังบังไอ้ไอ้ถุงยางศูนย์ศูนย์สามอ่ะ ผมก็หันไปเห็นไง เฮ้ย ซื้อถุงยางเหรอโอ้ยบ้าบ้าบ้าไปใส่ซักว่าวไว้บ้าบ้าบ้า อ่ะหนูมาเต้นหรอก
เอาถ่าย เอาถ่ายต่อถ่ายต่อ
นะฮะคุณเบนซ์นะฮะเบนซ์ใส่ซักว่าวบ้าบ้า ใจเย็นรถที่มา หนูให้พี่มีอารมณ์ตอนไหนลูก ไอ้เหี้ยไม่แนวเซ็กไอ้นี่แนวฮานี่หว่า หนูขอแบบเซ็กซี่ลูกเซ็กซี่ อะไรนะ
ห้าสายห้า
ได้ได้ เบียร์เบียร์ tower เท่าไหร่ ฮะ หกร้อย หกร้อยใช่ไหมมันเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เดี๋ยวให้คนละ tower เลย เท่าไหร่มานี่เจ๊ อะไรนะเท่าไหร่ ไม่เราอะเท่าไหร่ เอาแบบไม่ถอดกระโปรงด้วยมาเท่าไหร่ โอ้ย ขึ้นมานี่ดิขึ้นมานี่ดิ ขึ้นมานี่ดิอย่างนี้นะขึ้นมานี่ขึ้นมาใต้แทงเขาดิ
ชื่อป๊อปชื่อป๊อปชื่อป๊อป
ชื่ออะไร ฮะ
ป๊อป
ป๊อป ป๊อปตูดไม่ใหญ่แน่นะวิมานี่สิ แม่ไอ้เหี้ยเปิดมาตูดเต็มคาราเบลมากมานี่ ไปดึงมาได้เต่านินจา บุ้งกี่บุ้งเหี้ยดึงมาได้เลยเหรอ ดึงมาสิ
มาแล้วมาแล้ว จัดพระเดชเพื่อน
ไอ้เหี้ยเบียร์เขาว่าโอเคโอเค เชิญครับ สวัสดีครับผม ข้างในสักอะไร โอ้เปิดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยแว่นก็ไม่ได้เอามา
อีกทีได้ไหม
รู้สักอะไรสักมังกรเหรอ ใช่ป่ะ ไอสัตว์บ้าจ่างมาที่กูเห็นเมื่อกี้ มันมันมันรูปอะไรลูกตัวนี้ตรงมันรูปอะไรมัน ไม่ไม่ไม่ชัดเลยอีกทีนึง เดี๋ยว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 นิ่ง นิ่งนิ่ง โอ้โหทุกคน มันเปิดหีดู เฉียบ บอกได้ครับเดียวเต็มคาราเบล โอ้สุดยอดเลยฟวย เห็นแล้วก็อยากมันคืออะไร มันคืออะไร จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มน้ำจิ้ม เอาแต่จิ้มเอาไปจุ่มอีจิ้ม เมื่อกี้รูปอะไรไม่พี่พี่หนูหาบางนี้ลูกหาบางนี้ ไหนดูอีกทีได้อะไร แม่จ้องเลยไอ้สัส ขอดูลีลา เดี๋ยวพี่เป็นเสาหนูเป็นโคโยตี้ จัดมา อยากโดนจุ่มน้ำจิ้มใช่ไหม มันคืออะไร จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้ม โอเคถือว่าน้องเอางี้แหละเชียร์เบียร์ใช่ไหมลูกเดี๋ยวเอาเบียร์ให้ให้โตนี่ tower หนึ่ง แล้วก็ พี่ดอน เนี่ยพอมันเกิดแล้วก็เดินให้พลาดเนี่ย พี่ดอนขอเอาจะให้น้อง tower หนึ่งเท่าไหร่ tower เท่าไหร่ หกร้อย แล้วหนูหนูกินป่ะหนูไปเชียร์เบียร์เหมือนกันป่ะ งั้นแบ่งเอาไปคนละห้าร้อยพี่ให้คนละห้าร้อยโอเคไหมลูก ขนลุกไหมขนลุกไหม
อ๋อ
ขนลุกไหม พี่ก็ลุกเนาะ
คนคนลุกใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวไปรับเบียร์ tower หนึ่งแล้วก็แบ่งกันคนละห้าร้อยปรบมือกันน้องๆอีกสักครั้งขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม อยากจะบอกว่าวันนี้